หวยคืออะไรอธิบายแบบลิงลิง ลิงมีความฝัน ลิงอยากมีกล้วยเยอะๆ ลิงเลยเอากล้วยไปซื้อหวย หรือที่เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล ลิงจ่าย แปดสิบ กล้วย ซื้อคูปองเลข หก หลัก ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก รัฐบาลลิงจะสุ่มตัวเลข หก ตัว ถ้าเลขตรงหมดก็ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ได้ หก ล้านกล้วย ถ้าถูกแค่บางตัวก็จะได้รางวัลลดหลั่นลงมา แต่ลิงไม่ถูกสักรางวัลเลยไม่ได้กล้วยกลับมาสักลูก ลิงสงสัย ถ้าซื้อหวยเยอะๆจะกำไรไหม ลิงเลยดูสถิติ หนึ่ง ปีรัฐบาลลิงขายหวยได้ หนึ่งแสนล้านกล้วย แต่จ่ายคืนเป็นรางวัลให้แค่ หกหมื่น ล้านกล้วย คำนวณได้ payout ratio อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงคิดได้ทุก แปดสิบ กล้วยที่จ่ายไปจะได้รางวัลกลับมาเฉลี่ยแค่ สี่สิบแปด กล้วย ลิงเลยเข้าใจ ยิ่งซื้อหวยยิ่งขาดทุน ลิงฉลาดฉลาดไม่ควรลงทุนเพิ่ม แต่ลิงยังอยากลุ้นรวยอยู่ รุ่นพี่ลิงเลยแนะนำสลากกอช ลิงถามมันคืออะไร รุ่นพี่ลิงตอบมันคือสลากที่ทำให้ลิงยังได้ลุ้นกล้วยเป็นล้านอยู่ แต่กล้วยที่จ่ายไปไม่หายไปไหน รัฐจะเอาไปเก็บไว้ให้เป็นเงินออมสำหรับให้ลิงใช้ตอนเกษียณ พอลิงอายุ หกสิบ จะได้รับเงินออมและผลประโยชน์เป็นเงินก้อนในครั้งเดียว ได้ทั้งออมแถมได้ลุ้นโชค ลิงดีใจ ลิงตัวไหนสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Linktree ในหน้า bio